ครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ YouTube นะครับ อีกหนึ่งวันทำงานนะครับ ของณัฐพลคนสร้างภาพ ในหมวดการทำงานของ การถ่าย
In eight hundred meters,
นะ
keep right at the fork.
นี่ฟัง จี พี เอส ไปด้วย ในหมวดของการถ่าย interior นะครับ ถ่ายสถาปัตยกรรมนะครับ เป็นโครงการของบ้านลูกค้านะครับ วันนี้เดินทางไปถ่ายที่สุขุมวิทบางจากนู่นไกลๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันวันนี้บ้านจะเป็นยังไง ยังไม่เห็นเหมือนกัน ก็เดี๋ยวจะแนะนำไปในตัวว่าพกอะไรมาบ้าง ติดอุปกรณ์อะไรมาบ้าง และต้องเตรียมการเตรียมตัวยังไงบ้าง มุมมองหรือเทคนิคส่วนตัวที่จะถ่ายภายในเป็นยังไงกัน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ แล้วไปเจอกันที่บ้านของลูกค้านะครับ
Your destination is on the right.
เอาละครับ เรามาถึงบ้านแล้วนะครับ เอ่อ ของที่จำเป็น รองเท้าไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ กำลังทำไอ้นี่อยู่ใช่ไหม รองเท้าต้องไว้ข้างนอก จะมีการรดน้ำอะไรไหม อนุญาตครับ อ๋อ มีของอยู่ เข้ามาในบ้านก็ต้องหามุมนี่นะครับ ที่เราเตรียมมาวันนี้ ก็ขาตั้งกล้องแน่นอน จะต้องเอามาด้วย นี่นะครับที่จะต้อง จำเป็นก็อาจจะมีแค่ ตัวกล้อง แล้วก็เอามาเผื่อนิดนึงครับเผื่อมีอะไรเสีย error นิดหนึ่งนะ เลนส์ที่จะใช้ ไม่ต้องมี tele กับเลนส์ portrait อะไรทั้งสิ้น ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ แต่อันนี้เอา สิบเจ็ด นี่ครับ สิบเจ็ด tilt shift มาเพื่อ ไม่ให้ บ้านเบี้ยวโอเคแต่เราไม่ได้ใช้ตัว extend มันหรอก ใช้ สิบเจ็ด เลย เก็บไว้ ติดกับ ตัวมันซะเลย นี่ สิบเจ็ด tilt shift Canon ฮะ อย่าลืมตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ก็ format card ก่อนเลย format card โอเค แล้วก็ขาตั้งกล้อง ตั้งกล้องไว้ อันดับแรกเลยนะครับเข้ามาบ้านอะไรที่ ไม่เรียบร้อยเกะกะเราก็ ต้องจัดการออกก่อนเพราะมันจะอยู่ในเฟรมครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ของที่วาง เราก็ จะต้องเก็บย้ายเอาไปก่อน ย้ายไป เก็บให้เรียบร้อยอย่างเงี้ย พวก ขวดน้ำนะฮะ พวกขวดน้ำพวกถุง ต่างๆอะไรที่อยู่บนโต๊ะนี้ นี้ เก็บให้เรียบร้อย คงต้องเก็บอุปกรณ์ที่ไม่จำเป็นก่อน เอาซ่อนไว้ซ่อนไว้ อาจจะต้องขออนุญาตซ่อน เดี๋ยวจะเห็น เผื่อจะเห็น ซ่อนก่อน คราวนี้เราต้องมาเช็คอันดับแรกเรามาเช็คของ จุดที่จะเป็นไฮไลท์ก่อนทั่วบ้านเลยแล้วค่อยเริ่มถ่ายกัน นะไปดูสิ บันไดก่อนครับ บันได ห้องโถง โถงด้านบนนะครับ มองลงไปอาจจะต้องถ่าย ห้อง ห้องนอน ห้องนอนที่มีแสงนิดหน่อยก็ต้องเปิดม่านด้วยนะครับ ห้องต่างๆ อันนี้เป็นอีกห้องนอนห้องนอนล่าง ไม่มีคน อ่า อ่านะครับไม่มีคนก็ถอดหน้ากากหน่อยนิดนึงแล้วกัน ก็จะเริ่มถ่ายตัว บ้านนะครับอย่างที่เคยบอกเอาไว้ว่า เราเช็คสถานที่ก่อนนะแล้วก็ดูมุมไฮไลท์ต่างๆดูสิ่งสำคัญ ของบ้านนะครับโครงสร้างเป็นยังไงบ้างมีเอกลักษณ์แบบตรงไหนบ้างนะครับ ห้องโถงห้องรับแขกห้องนอนใหญ่ห้องน้ำใหญ่ แล้วก็ภายนอกภายในส่วนที่เป็น มุมที่สวยที่สุดของบ้านนะ มันต้องถ่ายแน่นอนแล้วเราก็ set up อุปกรณ์ของเราอะนะว่า จะให้ถ่ายมาเป็นยังไง ถ่ายภาพพวกนี้นะครับสถาปัตยกรรม ใช้เลนส์ สิบเจ็ดหรือยี่สิบสี่ก็ได้นะครับให้มันกว้างๆไว้ แต่ต้องไม่เบี้ยวนะอย่าลืมว่าถ่ายสถาปัตยกรรมมันจะมีแนวนอนกับแนวตั้ง เราต้องไม่ไม่ทำให้มันเบี้ยวนะครับก็เลยใช้เลนส์ tilt shift ดีกว่า จะได้ไม่ต้องไปดัดในโปรแกรมแล้วก็ ตั้ง F ให้แคบๆไว้นะครับความชัดมันเป็นสำคัญเลยเราไม่ได้ถ่าย เป็น portrait หรือไม่ได้ถ่าย เจาะ detail ต่างๆเหมือนบ้านที่เขาตกแต่งเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นบ้านที่เพิ่งเสร็จเราจะต้องการโครงสร้างและความชัดของแต่ละมุม ของบ้านให้มากที่สุดนะ F ก็ต้องตั้งแค่ แคบๆตั้งไปเลยนะครับตั้งแต่ หก เจ็ด แปด ขึ้นไปเลยแล้วก็ตั้ง speed shutter เอาให้ช้าๆแล้วก็เป็นตั้งเวลาได้ก็ดีเพื่อการกล้องสั่นนะ เราก็ไป set up กันดีกว่าว่า จะไปวางมุมไหนดีเราคอยตามดูนะครับ มุมหน้าบ้านแรกได้แน่ๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมุมแบบนี้ นี่นะครับ มุมของเฉียง มุมบ้านเลยที่ เห็นทุกส่วนของบ้าน ตรงกลางนี่ที่ต้องมีตรงกลาง แล้วก็มุมที่เข้ามาจากประตูอย่างนี้ นี่ อันนี้ต้องถ่ายไว้สามมุมนะครับ แนวตั้งกับแนวนอนแล้วแต่เลย นี่เราก็มาตั้ง ตั้งกล้องกัน เราใช้ Live View นะครับ กับระดับน้ำ เช็คกันนิดนึงนะครับ ไอ เอส โอ เท่าไหร่ ไอ เอส โอ ต่ำๆไว้เลยนะครับ เพื่อความชัดนะ ไอ เอส โอ เป็น หนึ่งร้อย ตัว เปิด Live View เลย นี่ เห็นไหมฮะ กล้องมันจะ ยังมองไม่เห็นใช่ไหม Live View ไป F ชัดๆนะครับ ผมเอา F สิบ ไปเลยนะครับ speed shutter เนี่ยแบบช้าๆได้เลย เดี๋ยวเราตั้ง ตั้งเอา แล้วก็ตัวตั้งเป็น เวลานะครับ
อ่าเดี๋ยวมันจะมีอยู่สองเรื่องที่จะฝากพี่พิมเช็คในแบบให้หน่อยอะค่ะ
ระดับน้ำนะครับ นี่มีระดับน้ำเห็นไหมครับ ประมาณนี้ นี่ เกือบตรง อินโฟ เห็นไหมครับ เราก็ตั้ง speed ไป แสงให้มันพอดีผม เอฟ แปด เอฟ แปด ไปเลย test ดูรูปแรก โฟกัสได้ไหม โฟกัสนะครับ เอาให้ชัด รูปแรกเช็คเลยครับ นี่ เห็นไหมครับ ตัว tilt shift มันก็จะ มีตัว ให้ยกขึ้นยกลงนะครับ ดูนี่ ทำให้ดู นี่เห็นไหมครับ เอาลง ถ้าเราไม่เห็นข้างบน ถ้าข้างบนมี detail หน่อย เราก็ยกขึ้น นี่ครับ center มันอยู่ตรงนี้ แต่เดี๋ยวเราต้องเปิดไฟให้หมดเลย โอเค นะครับมุมบ้าน ถ้าเกิดไม่สวยนะครับอันนั้นเห็นเห็นรถใช่ไหมครับ เราวางโฟกัสไว้ละ แต่คราวนี้ตรงรถไม่สวยใช่ไหมครับเราปิดม่านสีขาวดีกว่าเอาแสงเข้าแต่ว่า เอาตัวบ้านแต่เราไม่เอารถภายนอกโอเคเราไปปิดรถกันดีกว่า บ้านนี้ใช้รีโมทนะครับ ตัวสอง อ่าฮะปิดม่านในนะครับ โอเคป้องกันบังรถไว้นิดนึง มาเราลองอีกทีหนึ่ง ดูสิครับ โอเคเห็นไหมครับเราไม่ต้องการ เราไม่ต้องการรถ เราก็จะได้บ้านละ อือฮึ เป็นยังไงบ้างความสูงได้ นี่ไฟด้านบนยังไม่ได้เปิดนะครับเดี๋ยวเราต้องไปหาไฟ ไฟตัวโถงด้านบนเนี่ยมันเห็นอยู่ดวงหนึ่งตรงนี้มุมนี้ มาเราเปิดไฟแล้ว อีกทีหนึ่งครับ เปิดไฟแล้วนี่ไงเราเห็นไฟอยู่ดวงหนึ่งข้างบน โอเคนะครับดูความเรียบร้อย แล้วก็ หมุนองศาดูนี่ เห็นไหมครับสังเกตว่าเลนส์ตัวนี้มันจะไม่ ไม่เบี้ยวเห็นปะ อืมอันนี้ผมว่าเอามาติดตรงโถงทางออกสักนิดหนึ่งก็ดีนะ นิดเดียวพอนะครับให้ตัวเมนมันยังอยู่ ตรงกริดอยู่ เปิดกริดขึ้นมาด้วยนะระดับน้ำแล้วก็ เช็คแสงดีๆนะครับ ลองดูไป โอเค ย้ายมาจุด center อีกทีหนึ่งครับ ดูพยายามให้มันเป็น center ที่สุดนะ ให้มันอยู่กลางที่สุด ของบ้าน ตัวม่านไม่เท่าไม่ balance กันนะครับ เราต้องไปเอาม่านปิดด้วย อพอดีแสงมันแรงด้วยแล้วก็ข้างนอกยังไม่เรียบร้อย อีกทีครับ นี่ไงดีละ ม่านตัวนี้เปิดอีกนิดนึง อ๋อนี่ เปิดสุดนี่ อาจจะมืดลงมานิดนึงนะครับเราก็ต้องเปิดขึ้น สว่างขึ้นอีกสักหน่อย โอเคพร้อมโฟกัสอย่าลืม นี่ครับโฟกัสที่ เมนไว้ โอเคครับไป กดเลยครับ เราก็มาดู แคบเข้าไปนิดนึงนะครับ ส่วนแคบเข้าไปก็คือ นี่ น่าจะสวย ชึบ เป็นทางก่อนขึ้นห้องชั้นบน นี่นะครับ แล้วมีโต๊ะกินข้าวอยู่ตัวหนึ่ง ปรับให้ อันนี้โต๊ะกินข้าวนะครับถ้ามันเกะกะ เราเอาปรับขึ้นไปนิดนึงครับให้เห็นนิดเดียว อาจจะยังไม่สวยบางอย่างเราต้องจัดเนาะ เช่นเก้าอี้ ให้เห็นนิดนึงครับ อืม แล้วก็จะโฟกัสที่ไหนดี ตอนนี้ผมเลือกตรง โคมไฟแล้วกัน ตรงกลางที่สุดอ่ะฮะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องไปครอปภาพเอานะครับ คนงานก่อสร้าง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ พื้นที่ครัวนะครับ พอดีเห็นสิ่งของ เราก็ต้อง หลบ ม่านสว่างไป โอเค แค่แสงเข้า ลองดูใหม่สิ โฟกัสใหม่นะครับ ยังชัดอยู่ เดี๋ยวครอปเอานะครับ มุมหลังบ้าน ประตูไม่สามารถปิดได้เพราะว่าใช้ คีย์การ์ด ไม่ใช้สแกน กับรหัสถ้าปิดแล้วเดี๋ยวเปิดไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องยอมบ้าง มุมเจาะ เดี๋ยวเราต้องมาเก็บอีกทีหนึ่ง พวกมุมดีเทลนะครับ ภาพแคบ เราถ่ายภาพกว้างให้เสร็จก่อน เปิดช่องทางแสงเข้านิดนึงครับ นี่ครับ ต้องไล่เปิดไฟให้หมด ก่อนเราจะไปด้านบนเรามาห้องน้ำข้างล่างก่อนเลยดีกว่า ข้างบนเหมือนกำลังยุ่งกันอยู่ ห้องครัวไหมครับ ห้องครัว ห้องครัวถ่ายได้ไหมนะ เช็คหน่อย มีเตา เช็คโฟกัสทุกครั้งกับ compose ด้วยครับ เนี่ยเห็นพื้นนิดนึงเนี่ยไม่สวยละ ลงนิดนึงให้เห็น ไฟก็ขาดไม่ได้เนี่ยมีไฟอยู่ดวงหนึ่ง โอเค อาจจะยังไม่สวยพอ ขอลงนิดนึงครับ ชึบ นิดนึงนะฮึบ แล้วก็ปรับ tilt shift ช่วยได้ไหม โฟกัสเสมอ อ่า โฟกัสที่ เตาเลยแล้วกัน ความสว่าง เข้าไปหน่อยหนึ่ง โอเคครับ ส่วนสามวิตั้งเวลาไม่สั่นอยู่แล้ว โอเค ห้องครัว ห้องน้ำก็มีนะ เดี๋ยวดู ห้องน้ำอาจจะถ่ายยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันติด มุมสุดละ โฟกัสที่ ชัดอยู่แล้ว ก็ลุย มืดไปนิดนึงนะครับ ขอเพิ่มสว่างนิดนึง โอเคครับ อือฮึ ชัดเจน อันนี้ห้องนอนใหญ่นะครับ ฟึบ มุมห้องนอนใหญ่ เงา นะครับมาถึง มุม ห้องนอนใหญ่กับตัว ห้องน้ำ จะต้องมีเป็นไฮไลท์แน่นอน นี่นะครับก็หามุม มาตรฐาน ปิดได้นิดนึง อันนี้ อ่าง ไม่สมบูรณ์แบบ อย่าลืมนะครับโฟกัสทุกครั้งย้ำเป็น manual focus ทุกครั้งนะครับ ต้องชัดนะครับ โอเค แสงได้ ขอเปลี่ยนเป็น ไอ เอส โอ ลดลงไปนิดนึงครับเมื่อกี้ ไอ เอส โอ ร้อยเลยแล้วก็ ปึ๊บนะนิดนึง อีกทีนึงครับ เพื่อความชัดและ ไม่ให้มี noise โอเค นี่นะครับมุมสวย มุมสวยห้องน้ำนะครับ ก็อาจจะต้อง หลบหลบมุมสะท้อนนิดนึงเห็นไหม ติดนิดนึง อย่าให้อะไรมันขาด นี่นะครับความยาวห้องน้ำก็ นะ สุดขอบพอดีแล้วก็ ยิ่ง มุมให้ครบ ไหนๆแล้ว อ๋อยังมีคนอยู่ก็ ยากนิดนึง
ใช่